ประวัติและความสำคัญของพระพุทธศาสนา เรื่อง พระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย พระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย คำว่าเอกลักษณ์นั้นก็หมายถึงลักษณะที่เหมือนกันหรือความเป็นหนึ่งเดียวกัน พระพุทธศาสนากำเนิดขึ้นในประเทศอินเดีย เผยแผ่เข้ามาในประเทศไทยหลังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงดับขันธปรินิพพานประมาณสามร้อยปี ตั้งแต่สมัยก่อนก่อตั้งกรุงสุโขทัยและมาเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นในสมัยสุโขทัย ปัจจุบันคนไทย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาพุทธ โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพุทธมามกะ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณีไทย ล้วนได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนานั้นมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของคนไทยอย่างยิ่ง ทั้งยังหล่อหลอมให้คนไทยมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนกัน หรือเป็นหนึ่งเดียวกัน จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยและคนไทย เช่น หนึ่ง พระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา มีอิทธิพลต่อการอบรมสั่งสอนคนในชาติ ให้มีอุปนิสัยที่แตกต่างจากชนชาติอื่นๆ เช่น การกราบ การไหว้ การแสดงความอ่อนน้อม เคารพ เชื่อฟังผู้ใหญ่ ความกตัญญูกตเวที การให้อภัยซึ่งกันและกัน เหล่านี้เป็นคำสอนของพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น คนไทยจึงมีอุปนิสัยที่ดีงาม ยิ้มแย้มแจ่มใส มีไมตรีต่อทุกคน วัดและพระสงฆ์เป็นศูนย์กลางของการหล่อหลอมอุปนิสัยของคนไทย ให้มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และมีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ข้อสอง ทุกโรงเรียนในประเทศไทย มีแนวปฏิบัติที่เป็นเอกลักษณ์ร่วมกัน เช่น ก่อนเข้าห้องเรียน นักเรียนก็ต้องเข้าแถวเคารพธงชาติ ไหว้พระสวดมนต์ ทำใจให้สงบ แผ่เมตตา และปฏิญาณตนทำความดี ข้อสาม คนไทยมีประเพณีการทำบุญตักบาตรตอนเช้า ตักบาตรตามเทศกาล และทำบุญในวันสำคัญต่างๆ เช่น วันเกิด วันขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงาน งานบวช งานศพ และมีประเพณีทอดกฐิน ทอดผ้าป่า เพื่อทำบุญร่วมกัน ประเพณีเหล่านี้ถือเป็นเอกลักษณ์ของชาวพุทธเท่านั้น สี่ ชายไทยอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ที่นับถือศาสนาพุทธ นิยมบวชเพื่อศึกษาพระธรรมวินัย ห้า การกำหนดวันหยุดราชการให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทุกหน่วยงานราชการตามวันสำคัญของพระพุทธศาสนา เช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ถือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของชาติไทยทีเดียวค่ะ